สวัสดีครับ วันนี้มาดูอีแตนซิ่งครับ เครื่อง11แรงนะครับ11แรง ET 11แรงนะครับ เพลาเดิมครับกระทะเดิม เกียร์2ลูกนะครับ มาใส่ครับ ใส่อ้อย จะมี3คันอยู่ข้างบนด้วยนะครับ3คันอยู่ข้างบน วันนี้ใส่เยอะหน่อยนะครับกระเทินครับยังเหลืออยู่เลยครับยังไม่หมดครับ ทางทรหดอดทนมากครับทางโหดร้ายมากแล้วใส่สูงด้วย เสียวมากครับ ผมเจ้าของรถผมยังไม่กล้าขับเลยครับ ก็เลยให้พี่ชายเขาขับให้นะครับ นี่ครับดู ใส่ครับ ออกจากทางนะครับทางนี่ทรหดอดทนมากครับ อาศัยกดหน้าครับไม่ค่อยได้ ถ้าไม่กดหน้านี่ก็ ไม่รู้จะเป็นยังไงแล้วครับ อีก3คันนะวันนี้มาคน3คันครับ นั่นอีกคันหนึ่งกำลังออกไปครับ กำลังออกไปจอดนะครับ เว้นทางให้กัน เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวผม ไปถ่ายข้างหน้าให้ดู นะครับ ใบอ้อยเนี่ยพันเผากลางเลยครับ ผมมาได้โหดร้ายมาก เตะเลยเตะเลย เตะเลย เฮ้ยโจเบิ้ล เดี๋ยวเกียร์กลางกูแตก ไอแมนมาใส่มีเสมอไอเบิ้ล <laughs> ไม่ยิงไอ้กระดิ่งเอ้ย <laughs> ดูเบิ้ลครับ ดูเตนครับเตนอยู่ไม่นิ่งแล้วครับเตนครับ เบรกครับเบรกเบรกเบรก ดูครับ ดูนะครับใกล้ตัวเหลือพื้นนิดนึงครับ ข้างในเนี่ยมีแต่ ใบอ้อยครับ ในยางครับเพลาเดิมครับ กระทะเดิมครับ
มันไม่โชเฟอร์เลย
นี่ครับโชเฟอร์ครับขอดูหน้าโชเฟอร์หน่อย
เห็นแต่ฟัน
เห็นแต่ฟันครับ
เย้
นี่อีก2คันครับ เป็นเพลาเดิมทั้งหมดครับ เครื่อง11แรงเช่นกันครับ อันนี้เหมือนกันครับ เพลาเดิมครับกระทะเดิม ตัวนี้แหนบจะเยอะหน่อยนะครับ เนี่ย แหนบจะเยอะหน่อย รถผมแหนบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ อันนี้เป็นเกียร์กลางก็น่าจะเป็นของ Isuzu L หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ ทำต่อได้สวยงามมากครับ เข้าโรงกลึงครับ ของผมนี่เชื่อมเอามือนะครับ สังเกตด้วยสายตาครับ เครื่อง11แรงครับ ดูครับบรรทุกครับ พอๆกันทั้ง3คันครับ ครับขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ครับ